เวลาพวกกูวิจารณ์อะไรไปนะมึงก็มีหน้าที่แถลงข่าวมาสำนักราชวัง ขอแถลงข่าวดังที่กลุ่มไฟเย็นกลุ่มสุรชัยกลุ่มสนามหลวงพาดพิงมันนั้นไม่เป็นความจริงมึงก็ออกมาพูดสิไอ้สัตว์นรก ใช่หรือเปล่านะ ส่วนตัวคิดว่าตอนจบของไทยระบอบกษัตริย์ยังคงอยู่ต่อไปเพราะองค์คาพยพเขาเยอะอย่างมากที่สุดคือมันยอมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญและทำธุรกิจผ่านรัฐสภา ก็ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมแต่ส่วนตัวผมผม เชื่อในความเปลี่ยนแปลง ผมมีมีความมั่นใจในความเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะเมื่อคนเขาไม่ให้สนความสนจิตสนใจนะ ก็ดูที่คนประชาชนคนรุ่นใหม่เขาไม่เขาถึงกล้าพูดถึงสถาบันกษัตริย์ เพราะว่าเขาไม่ได้มีใช้ความเชื่อในการถูกปลูกฝังเหมือนรุ่นเราไงครับ <coughs> ของเรานี่กว่าจะพูดได้กว่าจะตาสว่างได้นี่โอ้โหใช้เวลานานนะ นานมากนะ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าไงไฟเย็นพูดถึงเวทีเนี่ยเวทีเล็กเนี่ย มีการพูดถึง อำนาจของเจ้าอำนาจของกษัตริย์ไม่ได้ด่าแบบโคตรพ่อโคตรแม่มันแบบทุกวันนี้นะใช้สัญลักษณ์แทงใช้คำว่าศักดินาใช้คำว่าชนชั้นปกครองใช้คำว่าผู้อยู่เบื้องหลังใช้คำว่าไอ้โม่งเราใช้ได้แค่นี้เองนะ คนฟังแม่งสิบคนยี่สิบคนเองนะ กลัวกันไปหมด ทุกวันทุกวันนี้มันไปไกลแล้วไง อาจจะใช้เวลาการเดินทางช้าหน่อยแต่มันก็ยัง ถือว่าเป็นมิติที่ดีไงที่คนมันเริ่มเออกล้าพูดขึ้นเพราะว่าอะไรเขา ก้าวข้ามความเชื่ออะไรแบบนั้นแล้วล่ะ เมื่อมันเป็นไวรัลมัน พูดกันไปปากต่อปากต่อปากนะเฮ้ยมันไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เขาก็คนธรรมดาเทพเทพอะไรตลกนะ วัยรุ่นเขาพูดขนาดนี้นะ นะเขาพูดขนาดนี้ ผมเชื่อแห่งการเปลี่ยนแปลงนะถามว่ามันจะเมื่อไหร่นะโอเคมันเราอาจจะตายไปก่อน ไม่ทันได้เห็นมันอาจจะจะอีกสักสี่สิบปีก็ได้เผอิญเราอยู่อีกยี่สิบห้าปีเราก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะผมก็ผมต้องเชื่อมั่นในการพัฒนานะโลกมันหมุนไปข้างหน้านะไม่มีอะไรอะไรไปหยุดยั้งมันได้หรอกดูสิขนาดไม่ค่อยได้ไปทำอะไรมันมันก็เสื่อมด้วยตัวมันเองด้วยคุณค่า ที่ไม่มีประโยชน์ในตัวมันนะ แล้วก็แสร้งทำว่าตัวเองเนี่ยมีประโยชน์นี่คือสิ่งที่มันตอหลอดตอแหลนั่นนะดังนั้นเมื่อเราสืบทราบความจริงเรามาใช้เหตุใช้ผลนั่นนะอ๋อไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งอยู่ได้ด้วยความตอแหลนี่หว่ามันหลอกเรานะ เราต้องเชื่อในกฎแห่งความเปลี่ยนแปลงฮะอืม เร็วมากนะอันนี้ขนาด อานนท์เขี่ยบอลมาได้ประมาณไม่ถึงสองปีเลยนะนะเราพูดถึงกษัตริย์กันขนาดนี้แล้วนะนี่ไงนะพูดถึงก็ขนลุกนะอยากให้อาจารย์สุรชัยกับลุงสนามหลวงได้เห็นภาพของ กลุ่มนักศึกษาที่ลุกขึ้นมาวันนี้มากๆนะเสียดายแกไม่ทันได้อยู่เห็นนะครับ นี่คือสิ่งที่แกอยากจะเห็นมากๆคือคนออกมาพูด เกี่ยวกับเรื่องกษัตริย์เนี่ยกันกลางสนามหลวงนะจริงๆนะผมเชื่อรับประกันได้เลย พี่ชีพเนี่ยถ้ายังอยู่เนี่ยแกต้องนั่งร้องไห้แน่ๆแน่ๆเลยผมบอกเลยนะ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราอยากเห็นนะมันมาถึงตรงนี้แล้วนะและขณะเดียวกันนะยิ่งมีสถานการณ์เชื้อ เชื้อโรคโควิดอะไรพวกนี้นะมันจะยิ่งทำให้รู้เห็นรู้เช่นเห็นชาติไอ้ครอบครัวกษัตริย์ปรสิต เนี่ยไอ้เหี้ยมีอย่างที่ไหนคนเขาจะเป็นจะตายแล้วแม่งเสือกมาแข่งชาวบ้านขายวัคซีนในหน้าเหี้ย ขุนทองคิดยังไงกับครูที่ไว้เจ้าก็ช่างมันเถอะนะมันพูดอย่างอื่นไม่ได้ อย่าไปคิดยังไงเลยอย่าว่าแต่ครูเลยนะแม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องเราในบ้านเนี่ย มันรักเจ้าไม่เหมือนกันนะ จะให้ทำยังไงนะมันเป็นความคิดของคน เรื่องการเมืองเนี่ยนะ มันเป็นปัจเจกเรื่องปัจเจกนะแล้ว มันจึง ต้องพยายามนะชี้กันให้เห็นว่ามันต้องตกผลึกกันจริงๆนะมันถึงจะคุยการเมืองกันรู้เรื่องนะ ใจกว้างพอไหมนะคนใจแคบมาคุยเรื่องการเมืองนี่แม่งก็ตีกันนะผมเชื่อนะเชื่อว่ายังไงนะความล่มสลายก็ต้องใช้กาลเวลานะ ถือพวกเราทำอะไรมันไม่ได้มันก็เสื่อมด้วยตัวมันเอง ดูการใช้ชีวิตของยิ่งไอ้หอยเนี่ย โชคดีนะที่พ่อมันตายเร็วนะถ้าทุกวันนี้พ่อมันยังอยู่นี่เหนื่อยหน่อยนะครับ คนไม่กล้าออกมานะคนไม่กล้าออกมา กลางกลางกลางสนามหลวงเยอะๆนะคนไม่กล้าออกมาแน่นอนนะและอาจจะมาไม่ถึงตรงนี้ด้วยนะ เออ อ่า คุณสมอชิลลี่ดิฉันคิดว่าถ้าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วก็จะไม่มีสถาบันกษัตริย์อีกต่อไปถ้ามีก็ต้องลงมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกับประชาชนค่ะอันนี้ก็ขอให้เป็นแบบนั้นเถอะขอให้เขาคิดได้ <coughs> มันจะได้ไม่สูญ เสียนะ กูลมหิดลเอ๋ยนะ ฟังนะ แต่ละคนก็แก่ๆกันแล้วทั้งนั้นพวกมึงเด็กไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็ตายห่างกันแล้วนะทำอะไรที่มันเป็นคุณประโยชน์กับประชาชนบ้างนะ เลิกนะเลิกหลอกประชาชนได้แล้วนะทำตัวเป็นสามัญชนเถอะ ยังไงยังไงทรัพย์สินสลิงคารที่โคตรพ่อโคตรแม่มึงสะสมกันมาน่ะใช้ชาตินี้ก็ไม่หมด ปล่อยให้ประชาชนเขาดูแลกันเองปล่อยให้เขาเลือกผู้นำเองมึงไม่ต้องเสือกส่งตัวเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย แล้วส่งมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบเหี้ยอะไรความชิบหายอะไรมันเกิดพวกมึงก็ไม่รับผิดชอบเหี้ยอะไรแต่งบประมาณภาษีงบเทิดทูนกษัตริย์พวกมึงโกยเอาโกยเอาโกยเอาชิบหายนะ เดี๋ยวก็ตายโหงตายหากันแล้วนะ ลาภยศสลิงคารมันเป็นสิ่งปรุงแต่งนะ พอกันทีนะ อย่าให้ประชาชนสาปแช่งก่นด่าพวกมึงไปมากกว่านี้เลยนะเขาก็จะตายโหงตายหากันแล้ว แม่งมีคนมาตายกลางถนนกันแล้วนะ เขาตาสว่างกันแล้วก็ยอมรับซะเถอะเมื่อตาสว่างกันแล้วแปลว่าพวกมึงจะหลอกเขาต่อไปไม่ได้แล้วไงอย่าหน้าด้าน อย่างที่ผ่านมาอย่าหน้าด้านเหมือนพ่อมึงนะทุกวันนี้เขาล้อโครงการพ่อมึงจะตายหาสามสี่พันโครงการไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วไงคิดสามสี่พันโครงการเขาล้อล้อพ่อมึงจะตายหามึงก็ยังจะเอาอีกเลยนะฮะ ไอ้วัคซีนนรกนี่มึงพยายาม จะหาแสง ด้วยการพยายามจะใช้คำว่าวัคซีนพระราชทานวัคซีนพระราชทานอย่างนั้นนะ พอเถอะ พระราชทาน เหี้ยอะไรเลิกหน้าด้านอันนั้นมันงบประมาณภาษีประชาชนมึงอ่ะมึงเอาวัคซีนอ่ะมาเกาะหาเสียงแดกโหนวัคซีนโหนกระทั่งวัคซีนไอ้พวกเหี้ย ไอ้ชิบหายไอ้พวกมหิดล เออ นะ เดี๋ยวก็ตายโหงตายห่างกันแล้ว หรือมึงอยากจะอยู่แบบอีโสมแบบสิริกิติ์มึงอยากจะอยู่กันแบบนั้นเหรอเนี่ย อีกคนก็เล่นกับขี้อีกคนก็ลิ้นจุกปากนะ มันไม่ใช่เสียงสาปแช่งกลด่าจากประชาชนเหรอ ไอ้หอยอย่างเงี้ย อีทางมึงก็ระวังลายต่อไป อีหา ระวังมึง <laughs> เขาเรียกอะไรล่ะ เอามาพึกเอามาพาดแดกซะ อะไรเนี่ย คณะผู้ก่อตั้งสหรัฐไทยขุนทองขุนทองเองฆ่าสุรชัยทำไมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันฝ่ายความมั่นคงแน่นอนนะ ช่องอีดอกแก้วสหรัฐไทยนะ ฮะไอ้เหี้ย มึงไม่บอกทำไมกูฆ่ารอทำไมมึงไม่บอกกูฆ่ารอแปดทำไมมันจะมีคนเชื่ออยู่กันมั้ง <laughs> ไอ้หน้าเหี้ยนะ ช่องอีดอกแก้ว เนี่ย นอกจากเราจะต้องหนีตายแล้วเราต้องมานั่งแก้ตัวนะพี่น้องนะว่าไอ้เอ้ยขุนทองชี้เป้ามั่งขุนทองแม่ง เป็นสายอะไรมั่งเนี่ยดูสิเนี่ย ถึงบอกไงไอ้พวกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมันหายใจลดต้นคอเราตลอดเวลานะ เราถึงต้องระวังตัวสูงสุดไงพี่น้อง เนี่ยลักษณะเนี่ยลักษณะเนี่ยฝ่ายความ มั่นคงล้านเปอร์เซ็นต์นะ ทำเองก็ชี้หน้าไปนะคนอื่น มึงก็รู้ตัวดีไอ้สัตว์นรกชาติหมามึงอย่ามาปั่นไอ้หน้าเหี้ยนะ จัดรายการยังไงเหี้ยคนฟังหนีหมดแทนที่จะรู้ตัวนะ คนฟังเขาไม่ได้โง่เหมือนมึง มีอย่างที่ไหนเหี้ยด่าเจ้าอวยประยุทธ์ พ่อมึงตายไอ้สัตว์